สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมากันต่อกับ PES สองพันยี่สิบ Become a Legend นะครับ กับ Derby County
The conditions are utopian.
อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าเอ่อ
The sky is blue
เราย้าย
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มา อยู่กับ Derby County แค่ ครึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะ ครับ แล้วก็ ถ้ามีฟุตบอลโลก เล่นต่อเนี่ยผมก็จะเล่นฟุตบอลโลกเป็น
Truly, this is pristine, and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
เอ่อรายการ สุดท้ายของ Become a Legend ซีรีส์นี้นะ ครับคุณผู้ชมครับ
They know it means so much, and they
ไม่ไม่ไม่เล่นต่อแล้วนะ
also experience between them a great sense of privilege at uh, being able to attend
อาจจะพักสักแป๊บหนึ่งสำหรับ
this most special of games.
Become a Legend และอาจจะ มี Master League มาแทนอะไรอย่างนี้นะครับเอาวันนี้เวนรู นี่นะครับยืนอยู่ข้างหลังเรานะครับ
This place simply a monument to the game.
คุณผู้ชมครับ มีรอ เรนซ์มีอัน
So much prestige, so much pride,
ยา ยืนทาง ขวา
so much passion whenever football is played here.
มีแกนอาร์เรนติกที่เราเจอในเกมนี้ครับ มีมาชาลผู้รักษาประตูนะโรบินสันนะครับแบ็กซ้ายเอาที่อ่านออกนะ <laughs> เนี่ยบางคนก็โอ้โหอะไรวะ คืออะไร ชื่ออะไรอ่ะมาดูเกมนี้ครับกับลีกแชมเปี้ยนชิพของเราครับ อย่างเป็นทางการนะครับ
And that gets things running.
อี พี ที่แล้วก็แค่น้ำจิ้มนะ มีคนบอกว่าคลิปสั้นไปด้วย
So in ninety minutes, we will be at exactly the halfway point of this season.
<laughs> ก็ตั้งใจนั่นแหละ เออเพื่อ ประเดิมเฉยๆ เยี่ยมครับมา เอ้าไม่วิ่งไปอ่ะ เอ้ายังไงได้แย่งได้อ้าวสไตรเกอร์ไปครับ
Good run down the left. What can they make of it?
โอ้โห
Gets away from his opponents.
โอ้โหดู โอ้ตรงกลางมีไม่มีเพื่อนเลยพี่เอ้ยแล้วไหลจริ
And yet, shot a goal!
งโอ้โห โอ้โหจังหวะอย่างนี้ควรจะเป็นประตูหรือเปล่าแหมเรายังทำอะไรไม่เจอเลยครับทีมเราครับสมิธแทงมา
It's a brilliant interception.
เฮ้ยแย่งบอลสิเออโอ้ย ไม่ใช่ไปเสียบเขา
Oh, that's a foul in a dangerous area.
อ้าวโอ้โหวีแกนครับแม่จะแย่งบอลเสียหลักหืมคืออะไรวะเนี่ย
Dowell.
จ้ะมาที่กองหน้าเขาครับใส่กองหลังแล้วตัวใหญ่ยังเลยเว้ยตัวนี้สมิธแทงให้สเตอร์ลิง
A really good feat.
โอ้โหคุณผู้ชมครับครึ่งแรกโอกาส
Time to deliver.
อ้าวจังหวะนี้ครับโอ้วีแกนบุกฝั่งเดียวจริงๆครับเอ อ
Gets it back.
แม่เราก็โดนแย่งกลับ อีก
Plays it out to the wing.
โรบินสันมาครับชิปเข้าไปไม่ได้โอ้คุณผู้ชมครับโอกาสครึ่งแรกนี่แทบจะไม่มีกันเลยครับ
And the first forty-five minutes are up.
ผ่าน ไปผ่านมาครับ โอกาสยิงจะๆแทบจะไม่มีครับ
Both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad Götze.
โอ้แทงให้ลูนี่สวย โอ้จังหวะ นี้มาได้ดีครับเอาเลยครับลอเรนลอเรน
Out to the left it goes.
เสียจังหวะไปเลย เฮ้ยคืนดิเออ เวนรูนี่นิดนึงครับแหม่ โอ้โหมาได้ดีจังหวะนี้ลอเรนเปิดเอ้ายังไงฉลับมา ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมครับ มาครับไซเกอร์โอ้โหมันจะสีแดงโอ้ฟาวครับกรรมการ
He's not played the ball, that's a foul.
โอ้น่าจะโดนใบเหลืองไป
And the referee has shown him a yellow card.
ครับจังหวะนี้ เราสู้วิกแกนไม่ได้เลยครับสมแล้วที่อยู่กลางตารางนะ เพราะว่าเกมรุกนี่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์กันเลยครับ โอ้เราโดนเปลี่ยนตัวออกด้วยครับคุณผู้ชมครับงงมากเลยครับแม่เอา ดูว่ามันจะทำประตูได้ไหมครับจังหวะนี้อัญญาไหลโลโลคืนที่เว
And it's Rooney.
นรู้โอ้โห เว รูนี่ช้า
Just brushed off the ball there.
แล้วครับ โดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วนะโอ้โหเกมไม่ได้เรื่องเลยครับ และกรรมการ เป่าจบเกมครับคุณผู้ชมครับเสมอศูนย์ศูนย์
And that's that. And stalemate.
สองเกมติดแล้วนะ
One, if not for fans, then perhaps for coaches.
ครับคุณผู้ชมครับเกมที่ยี่สิบสามของฤดูกาลนะครับคุณผู้ชมครับ เกมที่ยี่สิบสองแล้วก็เสมอศูนย์ศูนย์เกมนี้ก็เสมอศูนย์ศูนย์อีก ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ว่ามันก็ถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาโหโอกาสจะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกค่อนข้างจะยากครับคุณผู้ชมถ้าเป็นฟอร์มกันแบบนี้นะครับเรามากู้สถานการณ์ไม่ได้แน่ๆครับ อันดับห้าเนี่ยบริสตอลซิตี้อยู่ที่สามสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วน เอ่ออันดับหกนี่ก็เบรนท์ฟอร์ดก็สามสิบเจ็ดคะแนนเลยนะ มันก็ต้องไปเตะเอ่อเพลย์ออฟใช่ป่ะ ก็ยังดีที่ไม่หล่นลงมานะยังอยู่อันดับสิบเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ เกม ไม่ได้เรื่องเลยนะ คือเขาเคาะไปเคาะมาเคาะไปเคาะมาแต่ว่าพอถึงจังหวะสุดท้ายถึงเราอะ ไม่เหมือนทางตันอะมันจะซ้ายขวาก็ไม่ได้นะ เราพยายามจะวิ่งหาช่องก็จ่ายบอลไม่ถึงเราครับคุณผู้ชมครับอ่ะเกมต่อไปครับ เราน่าจะได้ลงแหละนะครับตัวจริงแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครเก่งเท่าเราแล้วนะในส่วนของศูนย์หน้านะครับไม่ใช่ส่วนอื่นนะส่วนของศูนย์หน้าผมเลือกทีมที่เราจะได้ลงตัวจริงตลอดนะครับเพราะว่า บางที ที่เราย้ายย้ายย้ายมาในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย มาอยู่กับทีมนี้เราก็แจ้งเตือนว่าถ้าคุณไม่ได้ลงตัวจริงเราก็ไม่ซื้อคุณอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ครับเรารับการมาเยือนของคาร์ดิฟนะอ่ะไปดูกันเลยครับ
Well, whatever time of day or night it is with you, welcome along to a game which is threatened, I have to tell you, by a rather forbidding weather forecast.
เกมที่ยี่สิบสี่ของ ดาร์บี้เคาน์ ตี้ครับที่พราย พาร์ค
The expectation is for quite heavy rain as the game grows older this evening.
โอ้ย นิวอิตาลิกครับ มาผู้รักษา ประตูชาว ฟิลิปปินส์
It hasn't arrived just yet,
หลายคนคงรู้จักคา ร์ ดิฟซิตี้เป็นอย่างดีนะ
but it will do shortly.
เพราะว่า
Glad to report, though, that that hasn't affected the crowd, who are here in good number and indeed in good voice.
เรา เคย ใช้ทีมนี้เล่นใน ฟีฟ่ายี่สิบ นะครับ
And the game
หน้าตาดีเลย นะ
will be underway very soon.
แม่มุมกล้องนี้ใช้ได้ เดี๋ยวตัดเป็นหน้าปกดีกว่า เพราะเราน่าจะยิงไม่ได้ครับคุณผู้ชมก็ผม
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
บอกเลย
It really does have a very special feel to it. How are you reading this formation, Jim Beglin?
Well, if you want to secure a clean sheet, Peter,
วันนี้ คาซาม่า
this is a very good way of going about it.
โจเซฟุน โอ้โหแต่คน
It adds discipline and lends a stubbornness to that midfield, which can stifle opposition attempts to, to play through, and
คาร์ดิฟ ซิตี้ครับ เมอร์ ฟี่แน่นอนรู้จักนะ คารัมแพทเทอร์ สัน
it takes a lot of pressure off your defence, of course,
คันนิงแฮมนะ ครับ
forces longer passes through the aerial route. So,
คาร์ดิฟ
all things considered, that extra layer across midfield is highly, highly effective.
อ๋อวันนี้เราเล่นในบ้านนะ เราต้องชนะให้ได้ครับ เพราะเรา เสมอศูนย์ศูนย์มาสองเกมแล้วคุณผู้ชม เกมแรกที่เราลงนี่ก็คือเรายิงได้พาทีม
There's the whistle.
ชนะนะ
The start of this match marks the beginning of the second half of Derby boast a very impressive defensive record of late.
เอ้ยจังหวะ นี้เมอร์ฟี่หลุดครับ เมอร์ฟี่ลิง
Hits one!
โอ้โห
Great build-up. It all deserved a better ending.
เกือบเสีย ประตู <laughs> ลูกนี้
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
ดูการ แทงนี่คือหลุดเลยครับ จะบอกว่ากองหลังดีไหมเหรอ ก็ ก็ธรรมดานะ ไม่ได้แบบโอ้โหแข็งแกร่งอะไรนะครับ แต่ปัญหาคือมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็กองกลางนะครับ
Tries to switch the play.
โอ้ชิปสวยครับ
Tries to streak it through.
เอาเลยครับจังหวะนี้เรามาครับ
Here it comes.
เฮ้ย คืนดิ ไหลแล้วยิง
He's gone for it!
มาหลอดขาครับมาเอาคุณผู้ชมผมต้องลงไปล้วงบอลเองนะ เพราะว่ามันไม่มีกองหน้าคู่อย่างอย่างที่เราเคยเล่นกับจูโรอิวาตะผมว่ากองหน้าคู่นี่แหละ โอเคสุดแล้วถ้าเอ่อ become a legend เนี่ยนะ หาทีมเล่นหน้าคู่นะคุณผู้ชมนะ
This possibly the last play of the half.
อย่าเล่น บอล คนเดียวนะครับ มันเล่นไม่ได้แน่นอนครับ ไหลมาแล้วสไตรเกอร์ซัดซะเลยโอ้โหก่อนจบครึ่งแรกครับ
Oh, and with that, the half-time whistle goes.
มา
Derby got as close as close can be, right on the whistle, but it was not to be.
อ่ะ เสมอ ศูนย์ศูนย์ครึ่งแรก
Take from the first half, despite this scoreline, converting chances would make a world of difference for them.
สวยครับ ส่งมา เอาเลยครับลูกนี้ส ไตรเกอร์สไตรเกอร์
Shot a goal! It's in!
เมื่อ assist มาเฮ้ยมาแล้วเว้ยลอเรนซ์ครับแหมยิงขึ้นนำให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ
There is the breakthrough!
เราต้องมี
Oh, that always looked the likely outcome.
สกอร์ครับคุณผู้ชม ครับ เราต้อง
Yeah, and teamwork was key to that.
ชนะ แล้วก็
A beautiful piece of uh, engineering to, to set him free in the box.
พาทีมขึ้นไป มากกว่านี้นะ แต่ว่าเราอยู่แค่ครึ่งฤดูกาลนะคุณผู้ชม เล่นเอาสนุกนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเล่นล่าแชมป์นี่คงยากนะครับ ดูครับ แหมจังหวะนี้ผมไม่เปิดนะครับ เปิด เปิดจังหวะนี้ถ้าเปิดจังหวะแรกเนี่ย ไอ้ให้ไอ้เบอร์เจ็ดเนี่ย ไม่น่าจะได้ อันนี้ผมพูดตรง <laughs> ลอเรนซ์กวักมือเรียกอยู่ เอ้ย แล้วเติมเข้ามายิงได้ดีครับ เอาละครับ โดนเปลี่ยนตัวออกไปก็ถือว่าคุ้มละ เอายังไงวะเนี่ย
Stark.
ยิงซะเลยป่ะ
Has a goal!
ยิงไกลครับคุณผู้ ชมครับ
Big relief, it just needed better contact.
ยิงไกลครับ เลี้ยงไปไม่ ได้แน่นอนเพราะพลังเราเหลือ
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
น้อยมากแล้ว ล็อก หนึ่งจังหวะแล้วยิงดีกว่า แต่ยิงซ้ายครับไม่เข้ากรอบ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีตัวรุกที่คอยพึ่งได้เลยครับตอนนี้เอาเลย ครับ
He goes long.
วัสเซล วัสเซลจับบอลลั่นและจบเก
And that is that.
ม เก็บสามแต้มได้ครับคุณผู้ชม
Terrific contest.
ครับเราได้หนึ่งแอสซิสต์นะ
It really might have tipped either way. The margins were tiny,
คนยิงประตูชัยคือลอเรนซ์นะครับ
just a goal in it, but that was enough.
Well, this game looked to have nil-nil written all over it, but credit to them.
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราขึ้นมาหนึ่งอันดับ <laughs> เอ่อ เราขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่เก้านะครับคุณผู้ชมครับ เรา ไอ้ขึ้นลูกศรนี่คือขึ้นชั้นใช่ไหม ถ้าขึ้นชั้นนี่ยากนะ เพราะว่าไอ้ นอริชนี่มี สี่สิบหก แต้มเลยนะ มันไม่เหมือนเพลย์ออฟตอน ฟีฟ่า ยี่สิบ หรอ หรือยังไง อ๋อ หรือว่ามันต้องมีอีกทีมหนึ่งที่ไปเพลย์ออฟกัน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อ หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ อืม อาดาบี้ครับ อยู่ที่เก้าครับคุณผู้ชมครับ เล่นไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ <laughs> ผมต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ ไม่งั้นถ้าเล่นเหมือนเดิมมันไม่มีกองหน้าคู่ไง มันผมเล่นกองหน้าคู่แล้วรู้สึกโอเคสบายๆนะครับ อ่ะ เกมต่อไปครับ เราจะต้องเจอกับทางด้านของ เบอร์มิงแฮมครับ เบอร์มิงแฮมอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เบอร์มิงแฮมจ่าฝูงเลย <laughs> โอ้ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด จ่าฝูงเลยครับ สำหรับลูกโลกครับ เบอร์มิงแฮม ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
Well, good day to you on a grey day here, which uh, promises rain, but promises way beyond that what should be a really good game of football.
เกมที่ยี่สิบห้าของฤดูกาลครับ มัน ที่เซนต์ แอนดรูครับ บ้านของเบอร์ มิงแฮมซิตี้
The stands are packed here.
ทีม เรานำมาโดยเวนรู
People have done everything they can to get here.
นี่นะครับสภาพนี่ <laughs> น่า จะหมดแล้วล่ะ
Indeed, the roads outside were pretty badly clogged,
ส่วนเรา ครับ ยิงไปหนึ่งประตูกับหนึ่งแอส
but I think most of the traffic issues have been settled.
ซิสต์ครับ ให้กับดาร์บี้
And indeed, I think most people have now got through the turnstiles
เคาน์ตี้แต่ว่าเรายังไม่ แพ้ใครเลยนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เรามาอยู่กับดาร์บี้นะ
and are well covered up against the
ครับ
Whatever they may throw at us
เพียงแต่ว่า
over the next hour or two.
ยิงน้อยมากๆเท่านั้นเอง ทีมมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ กับแผนการเล่นเนี่ย
One glance and you know where we are.
เราก็ ต้อง
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
ปรับ สไตล์เราเล่นอีกนะ ดูโก ของเบอร์มิงแฮมดิ
And boy, does it add to the occasion.
<laughs> ดูหน้าตา ดิ เล่นแบบสี่สองสอง
This is the lineup we've been given.
สองครับ กับเจ้า บ้าน
How do you read it, Jim?
I think it gets a, a terrible raw deal these days.
ดับบี้เคาน์ ตี้ครับ
It's deemed old-fashioned, outdated, but in truth,
ทีมเยือนครับ โจเซซุนนะครับ
with the, the right personnel, it works just as well as,
เวนรูนี่ ลอเรน ซ์นะครับ เบิร์ต อี เวน
as any other system or formation.
วิสตอมนะครับ โบร แบ็กซ้ายแบ็กขวา
Success can still be had with it, and teams are still winning big trophies with exactly this setup.
อ่ะมาดูเกมนี้ครับคุณผู้ชมครับ ว่าเราจะเก็บสามแต้มให้กับดาร์บี้ได้ไหม
And we're underway. Birmingham, whose last result owes so much to the astuteness of their manager.
เวนรูนี่ ไหลเวนรูนี่
I think, Peter, we have to give Rooney!
ไหลยิง เวนรูนี่เรียบร้อยครับ
Goal!
โซน่าดิทีมชาติ
And what a great way to start the game, to spark the game.
อังกฤษครับ ดูครับยิงด้วย ความเก๋า
I mean, the captain has basically triggered a contest that should be even livelier than we anticipated.
ครับเวนรูนี่ครับ
Get your seatbelts on. This could be rather exciting.
โอ้โห นี่คือภาพประทับใจเลยครับ เราได้เข้ามากอดนักเตะซุปเปอร์สตาร์อย่างเวน รูนี่ครับ
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
อดีต นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอ เวอร์ตัน
That was all very well drilled.
โอ้ดูไหล มาเล่นกันอยู่สองคนนะคุณผู้ชม <laughs> เอ่อต้องมีกองหน้าคู่แหละผมบอกว่าเกมนี้มันออกแบบมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไหลไปไหลคืนแล้วก็ ยิงคมมากครับลูกนี้
Rooney.
สวยครับรอเลนไป
Over to the left.
ไป โชว์
Rooney
แล้วสไตรเกอร์โหต้องลองยิง
has a pop!
ครับมา
Oh, that is very close.
Now, that's a great effort.
เบาครับคุณผู้ชม
There was very little backlift to indicate what was coming.
เอ้ยหลุด หลุด
He's picked him out.
เบลลิงแฮมหลุดแล้ว
Here it is now. Tries a shot!
โอ้โหยังดีครับยิงเข้าหน้าต่างโอ้
Oh, shame. That was nicely worked.
โหใจแป้วเลยครับลูส
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
จังหวะนี้ ดูครับผมกะว่าจะไม่ให้โกออกมานะเพื่อปิดมุมแต่แต่ก็จริงๆครับเอามาออกมานิดเดียวเฮ้ยกับเสียประตู เวนรูนี่ลูนี่ยิงโอ้โหเซฟครับมา
Rooney. It's Rooney!
โอ้โห
Forward it goes.
ไม่มีโอกาสเนี่ยเอ้ยจะโอ้โหจ่ายอย่างนี้แม่เราก็ไม่
Good challenge. He just stood firm.
พร้อม
Tries to get it.
เออหม่งตั้งเยี่ยม จ่ายดิ โอ้โห ช้าแล้ว เอ้ยรูนี่เร็ว
And here's Rooney.
สไตรเกอร์
Shapes to shoot!
ยิงเบาเกินไป ครับแหมโอกาสมีครับคุณผู้ชม
Oh, and that should have been two.
Well, he's definitely kept his side in the game then.
ครับ แต่ว่า ต้องค่อยๆใจเย็นๆ
That's really good positioning.
ต้อง ใจเย็นๆ
They could have doubled their lead there.
มากๆอ่ะ <laughs> ใช่ ไหมใจร้อนนี่คือพังนะ ใจร้อนจะเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่ามันค่อยๆต่อบอลครับคุณผู้ชม ไม่มาแบบบุบปับบุบปับแบบเร็วๆอ่ะ เออ เอาลูกเตะมุมครับ เอาเรายังไม่โดนเปลี่ยนตัวออกนะ
On a shift.
ไปดิเพื่อน เออ โอ้โห จ่ายอะไรวะ
Chip through.
มา
Goes for the cross.
เปิดเอ้า ลูกนี้ลูนี่ยิง
And a pop!
เรียบร้อยครับ ศูนย์สอง
Goal! And surely that does it!
ได้ประตู อีก เรียกว่า
Perfect time! Decisive strike!
ลูกนี้นี่เขาก็คิดว่าเรา เขาจะจ่ายให้เรานะ มันก็เลยเลยไปที่เวน รูนี่ครับ
The keeper deserves some sympathy there.
เพราะมันไม่ถึงเรา ครับ
He may not have seen that until too late.
โอ้ น่าจะ ชนะแล้วโอ้โหเล่น
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
จริงๆ ก็เล่นแบบ ต้องใจเย็นครับคุณผู้ชม บอกคำเดียวเลย ใจเย็นๆมากๆ ถ้าแบบว่าต้องการไปซ้ายไปขวาเลยมันไม่ได้ครับ ต้องค่อยๆไป <laughs> แล้วค่อยๆไปเสร็จเนี่ย ผลการแข่งขันมันจะเป็นอย่างนี้นะ เรามันจะเข้าข้างเรา โอ้ครับ เปิดลูกนี้เนี่ย จริงๆมันจะให้เรานะ แต่มันเลยครับ มันเลยไปถึงเวนรูนี่ ก็เลยได้วอลเล่ยิงชนเสาเข้าไปเลยครับ อืม น่าจะจบแล้วครับเกมนี้
Two up and very little time left.
สำหรับ ดาร์บี้ เคาน์ตี้กับ สาม คะแนนสำคัญครับ
Surely this is it.
Well, some fans are already on their way out,
เฮ้ย หลุด
so that to me says everything.
This he's covered quite a distance.
เวลูนี่เร็ว ขึ้น ไหล แม
It's a brilliant interception.
่จะไหลให้หลุดเข้าไปยิงครับ แต่มันติดครับ เบาเกินไป
Hoists it forward.
เอาจบเกมครับ เบอร์มิงแฮมศูนย์ครับดาร์บี้เคาน์
And that will be the final act.
ตี้สอง
So they have their win.
ครับ
They had all the answers to whatever the opposition threw at them, and the result followed inevitably.
เวลูนี่โชว์ความ เก๋าครับ ยิงสอง ประตู
Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
Yeah.
เออ เมื่อกี้เราชนะจ่าฝูงนี่หว่า เอ้ย ผมก็ลืม <laughs> ลืมคิดไปเลย เออ เอ้า เบอร์มิงแฮมครับ จ่าฝูงแพ้เรานะ เรากระโดดขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาใจช่วยทีมของผมด้วยนะครับ ขอติดหนึ่งในสาม มันมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเหลือหลายเกมมากๆครับคุณผู้ชมครับ เอ่อ ต้องลุ้นว่าไอ้ใครอะกองหน้าในส่วนของกองหน้ากับปีกซ้ายปีกขวา มันจะทำให้เราดีกว่าเดิมอะนะ ลอเรนซ์ หรืออันย่าอะไรสักอย่างอะนะ นะครับคุณผู้ชมกด next ไปครับ เราไม่ได้ย้ายทีมครับ เราย้ายมาแล้วนะครับ อ่ะเกมสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ เรารับกันเป็นของนกเขาแมวนะครับ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ ทีมของคนไทยนะครับ ไปดูกันเลยใช่ไหมเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ วูดอ่าลูดี้ลงเว้ย อ่ะ ไปดูกันเลย
Well, whatever time of day or night it is with you, welcome along to a game which is threatened, I have to tell you, by a rather
ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ เปิดปลาย ฟ้าครับ รับการของเชฟฟิลด์ เวนส์เดย์นะครับ
forbidding weather forecast.
ประธานสโมสรอย่างที่บอกไปนะ
The expectation is for quite heavy rain as the game grows older this evening.
เป็นคน ไทยนะครับ แล้วก็ สปอนเซอร์ก็
It hasn't arrived just yet,
ก็เป็นของไทยเช่นกันนะ
but it will do shortly.
นามสกุล เขานั่นแหละนะครับ
Glad to report, though, that that hasn't affected the crowd, who are here in good number and indeed in good voice. And the game
เหมือนทุกครั้งเนี่ย กล้องจะจับมาที่เรา
will be underway very soon.
เสมอนะคุณผู้ชม เหมือนเราจะเป็นตัวไฮไลท์คือ
And this must be amongst the favourite arenas of supporters all over the world.
ตัวดังของดาร์บี้หรือ เปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ
It really does have a very special feel to it.
โจเซนซุนครับอัน
How are you reading this formation, Jim Beglin?
ย่านะเป็นรูนี่นะครับ เบิร์ต
Well, most teams that use this system, Peter, will
ฟอส โรสคลาร์ก โบเกล
work it in a, a way where, yes, they'll have a four five one shape off the ball and ideally a, a four three three shape on it.
ลูส แต่ละคน ไม่คุ้นชื่อสักคน ไม่รู้อ่านถูก หรือเปล่า เวสเชฟ ฟิลด์เวนส์เดย์ครับโอ้โหสองกอง
We often see that
หน้า
four one four one shape too, and
วิกส์ แคมกับ เฟชเชอร์เลยเห รอ
that has an obvious flexibility about it.
ไม่ธรรมดาครับ แม่
It's a, it's a popular managerial selection because of that.
อันตราย ว่ะ
It's just extremely flexible with all the numbers I've mentioned.
สองคนนี้มันเก๋าอะ นะครับ อ้าวมาดูเกมนี้กันครับคุณผู้ชม
So we were imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
เยี่ยมครับอันย่าไหลมาไซเกอร์แตะให้แล้วยังไงโอ้โหมันง้างช้าไปหน่อยครับฮัตจิสันเปิด เข้าไป
Goes for the cross.
เยี่ยมครับมาโกเหนียวโกเหนียว
Mistake, and I think what followed merits a lot of praise.
ยิงให้ลูนี่ ยิง
And the finish!
เรียบร้อยครับไม่คิดจะได้จริง
Well, what a time for the captain to step up and put his team in front again.
ไม่คิดว่าจะได้ ในหัวผมคือ ผมจะต้องยิงไกลครับแต่กลับ
But while it doesn't necessarily guarantee a win here,
กลายเป็นส่งแล้วก็ได้
it's a wonderful early boost in this second half.
ประตูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหทั้งเกมครึ่งแรกเราแทบจะไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับแล้วครึ่งหลังมาเริ่มไป
Oh, high-quality goal.
สักครู่เดียว เท่านั้นครับ
Lovely first touch, sumptuous second.
ลูกนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แบบในหัวที่ผมคิดไว้เลยแต่เห็นผมถอยมาถึงหน้ากรอบเขตโทษอะไรเห็นปะมันชิปกลับมาเนี่ยผมแตะให้คือเบามากๆอ่ะแบบใส่พานเลยอ่ะนี่ครับแตะให้นิดเดียวจริงๆครับ ไม่ผิดหวังเลยว่ะโอ้จริงๆทำไมไม่เล่น สี่สี่สอง มาเลยว่าเวลูนี่ดันคู่หน้ากับเราโอ้โหไม่งั้นยิงระเบิดเลยเอาได้ประตูครับขึ้นนำ ครึ่งแรกจะงงๆว่าทำไมไม่มีไฮ
Derby take the lead.
ไลท์เลยวะ
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time,
คือโอกาสยิง น้อยมาก
it's worked a treat.
เปิดเข้าไปดิดมา
It in. Got a goal! Oh, good delivery, almost the perfect outcome.
เกือบได้ประตูครับ ทำได้สวยครับ จังหวะนี้ของดาร์บี้เคาน์ตี้
Well, the hold-up play as that move was being constructed was important for the runners, and more really should have been made of it.
ครับ ต้องใจเย็นๆอย่างที่ผม บอกนะคือจะใจร้อน ไปตามเกมไม่ได้เลยครับ ต้องต้องไปกับมันอะไหลไปกับมันค่อยๆไหลนะครับคุณผู้ชม ถึงจะได้ประตูนะไอ้ลูกที่เปรูนี่ยิงก็คือต้องตามนั้นนะครับ อย่าไปคิดว่าเราจะต้องบ้ายิงอย่างเดียวแพ้แน่ผมบอกเลย
And it's played forward. The pressure on.
ชิปแม่เอาแล้ว <laughs> กรรมการเป่าจบซะก่อน
And the referee brings it to a close.
เอาเราเก็บ สามแต้ม
Derby win it by the only goal.
ได้ครับคุณผู้ชมครับ
Result, no question, the most important thing, however it came.
ดาร์บี้เคาน์ตี้หนึ่ง ครับเชฟฟิลด์เวนส์ เดย์ศูนย์เรายังไม่แพ้เลยนะตั้งแต่เรามาอยู่กับ
Final score, one nil.
ดาร์บี้เคาน์ตี้
Yeah, it was a, a fairly stern test with very little between two teams that scrapped for everything.
นะเนี่ย เอาฮีโร่ ครับเวนรู นี่ อ่าคือโอกาสยิงเนี่ยมันน้อยครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยต้องตัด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 นะอย่าอย่าไปคิดเยอะว่า <laughs> พี่เอออะไรอย่างงี้นะบางบางที <tsk> ผมไม่รู้จะตัดยังไงเหมือนกันนะโอกาสยิงค่อนข้างจะน้อยมากจริงๆแต่พอ พอโอกาสยิงตรงนั้นน่ะได้โอกาสอะมันเป็นประตูไปเลยไงเข้าใจไหมเออมันไม่มายิงแล้วโดโกนโกเซฟหรือยิงข้ามคาอะไรอย่างเงี้ยมัน เรียกว่า complete โอกาสยิงสองครั้งคือ complete หนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้นะครับเออ อย่างว่าเราเล่นกองหน้าคนเดียวอะเนาะนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตารางคะแนนกันนะครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตข้ามไปตรงสกอร์ไปเลยก็แล้วกันว่ามันเยอะนะ มาดูที่ตารางคะแนนสำคัญกว่านะครับตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ดนะก็ยังไม่ขึ้นไปไหนเลยนะครับ เอ่อ มีโอกาสเราจะขึ้นที่ห้าว่ะ ตอนนี้เราห่างจากอันดับสามอย่าง Huddersfield Town แค่ แปดคะแนนเองนะครับ แล้วเรายังไม่แพ้เลยตั้งแต่เรามาอยู่เนี่ย ลงเล่นไปหกเกมแล้ว แล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูกับสามแอสซิสต์นะ <laughs> เออ อายุสิบแปดเองครับคุณผู้ชมต้องทำใจครับ เรามาอยู่ใน เรียกว่าระดับยุโรปแล้ว มันแข็งแกร่งกว่าที่เราจะไปเล่นไทยลีกหรือเจลีกนะ มันเหมือน เลเวลมันยากขึ้นนะครับ แล้วก็ อะไรหลายอย่างด้วยทีมที่เราเล่นด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับ อย่าลืมกดแล้วก็แชร์คอมเมนต์คุยได้ฝากกด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ Fanpage ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เกมต่อไปก็จะเป็นเกมที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ เจอชาลตันนะครับ บาร์นสลีย์ มิลวอล แล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ โอเค เจอกัน สิบโมงเช้าอาจจะสาย late ๆบ้างนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่โอเคเท่าไหร่ เอ่อ อาจจะ late บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงว่าถ้าไม่ลงเนี่ยจะบอกล่วงหน้าสำหรับ เอ่อ ไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามนะครับ โอเค เจอกัน สวัสดีครับ